ถ้าสมมุติว่าเปิดมาเนี่ย มันไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับมันอาจจะเป็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หรือติดลบทันทีหรือว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เนี่ยเวลาอ่อนลงมามันจะมี support เป็นแนว bet ที่ชัดเจนมาก ในสายตาผมนะครับคือที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ไอ้ไอ้ตรง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยโดยหลักการของเซตเนี่ยคือจิ้มซื้อไว้ก่อนเป็นผมเนี่ยโดยเซตไม่ตาม
เสนอมาขึ้นมาเลย
โดยตัวเนี่ยพอจะมีแต่ว่าเวลาลงเนี่ยตั้งรับชัดเจนเซตระดับนาทีนะครับเลยพบว่าเซตเนี่ยกระชากเกินหนึ่งหกหกศูนย์มานะครับก็ก็มันจะมี step ของมันก็คือหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งหกเจ็ดสองอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดแปดถึงหนึ่งหกเก้าศูนย์โดยคร่าวๆนะครับซึ่งเมื่อเราไปดูจากรายกลุ่มแล้วเนี่ย เอ่อมันไม่มีความสอดคล้องว่าเซตเนี่ยจะวิ่งไปไกลๆนะครับมันยังไม่มีความสอดคล้องอยู่ดีจากวันนั้นนะครับจนตรงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ว่าเอ่อผมให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ brief ไปที่ จุดจบก่อนเลยนะครับว่ากลยุทธ์ก็คือถ้าขึ้นต่อเนี่ยไอ้พันหกร้อยเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสองเนี่ยมันเป็น resistance ซึ่งมันจะผ่านไม่ผ่านก็ได้แต่ว่าสมมุตินะสมมุติว่ามันผ่านเนี่ยไอ้พันหกร้อยเจ็ดสิบแปดพันหกร้อยแปดสิบกว่าเนี่ย ผมก็มันจะหยุดอีกนะครับเช่น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มันก็หยุดอีกนะครับแล้วไอ้ที่มันหยุดข้างบนเนี่ย เวลามันหยุดมันไม่ได้ sideway อย่างเดียวมันอาจจะมีถอยลงมาซิกแซกบ้างนะครับคือลงมา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่าใหม่ นะครับเพราะนั้นก็เลยคิดว่าถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตามขึ้นไปโดยหลักการนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเปิดมาเนี่ย มันไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับมันอาจจะเป็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หรือติดลบทันทีหรือว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เนี่ยเวลาอ่อนลงมามันจะมี support เป็นแนว bet ที่ชัดเจนมาก ในสายตาผมนะครับคือที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ไอ้ไอ้ตรง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยโดยหลักการของเซตเนี่ยคือจิ้มซื้อไว้ก่อน นะครับจิ้มซื้อเสร็จนะครับนี่มาจะเป็นรูปนี้ก็ได้นะครับคุณเดชวิทยาก็คือแกว่งแกว่งอย่างนี้นะครับแกว่งไปแกว่งมาสัก
ครับ คือมันจะไม่กระชากขึ้นไปเลยใช่ไหมไม่ไม่น่าจะเกิดภาพนั้น
อาทิตย์นี้ คืออันนี้คือ choice หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ choice นี้อ่ะไหนๆก็พูดก็คือ choice นี้ก่อนเลย คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
สอง เจ็ดสาม นะฮะตกลงมาแถวนี้นะครับแล้ววนขึ้นวนลงแล้วก็ขึ้นมาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบถึงเก้าสิบ แล้วก็วนมาตรงนี้ใหม่ อย่างนั้นนะฮะอันนี้จะรวมแล้วน่าจะกินถ้าผมคิดถูกเนี่ยมันจะกินไปถึงวันพุธหน้า
ครับ
นะครับนะทีนี้ไอ้ไอ้ที่มันจบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสาม แล้วอ่อนลงมา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดถึงหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับแล้วแกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ยมันจะเป็นอาทิตย์นี้ อีกประมาณ สองสาม
อืม
วันนะครับแต่สมมุติว่ามันแข็งกว่าที่คาดมันวิ่งเกิน
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ไปเลยนะครับผมว่ามันก็จะโดนตรง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เก้าสิบ นะครับกลับลงมา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่าแล้วค่อยไปเทรด นะครับเพราะว่าเทรดเสร็จเนี่ย
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่าเนี่ย มันก็ยังต้องไปอัปเดตว่ามันจะเทรดตัวไหนอยู่ดีนะครับ